สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปู่วงศ์ เลขานุการสาขาพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย จังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม วันนี้ประเด็นที่จะต้องติดตาม สืบเนื่องจากเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาคม 2568 เกิดการปะทะกัน ระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาที่ช่องบกอุบลราชธานี ซึ่งข่าวล่าสุดทหารกัมพูชาเสียชีวิตไป3 นายและบาดเจ็บอีกหลายสิบนาย วันนี้เรามาติดตามต่อว่าความเคลื่อนไหวกัมพูชาเป็นแบบไหนอย่างไร แต่ท่ามกลางข่าวร้าย วันนี้ได้รับข่าวเป็นมงคลและข่าวดี สืบเนื่องจากหลวงปู่ศิลา ได้มอบขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องทหารที่รักษาผืนแผ่นดินไทยตามตะเข็บชายแดนติดกับกัมพูชา หลายพื้นที่โดยหลวงปู่ศิลาได้มอบเงินจำนวน2 ล้านกว่าบาท เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องทหาร และได้มอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นขวัญกำลังใจด้วย นี่ยังความปิติและปลาบปลื้มกับพี่น้องทหารหาญที่กำลังทำหน้าที่รักษาผืนแผ่นดินไทยให้ลูกหลานได้ดำรงอยู่ต่อไป โดยแม่ทัพภาคที่2ได้ออกมาให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่ยอมให้ใครมาล่วงล้ำอธิปไตยแผ่นดินไทยแม้แต่ตารางนิ้วเดียว นี่เป็นข่าวมงคลอย่างยิ่ง ต่อมา ตอนนี้เขมรลุกทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการออกมาขู่ของฮุนเซน นายกฮุนมาเน็ต โดยฮุนเซนทำคลิปให้เขมรทำคลิปหลอกกันเอง ว่าถ้ายึดกรุงเทพนั้น จะบุกภายใน 5 วันก็ยึดได้ และก็ทำคลิปเขมรหลอกเขมรกันเอง ผมมีรายละเอียดคลิปมาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยได้ดูว่าเขมรทำคลิปหลอกกันแบบไหนอย่างไร
จากกรณีปัญหาความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชานับวันยิ่งบานปลายภายหลังนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตของกัมพูชาครับได้ประชุมสภาฉุกเฉินปลุกกระแสรักชาติว่ากัมพูชาจะดำเนินการฟ้องทางการไทยต่อศาลโลกโดยให้รัฐบาลไทยยอมรับประเด็นพื้นที่พิพาทและนำปราสาทตาเมืองธมปราสาทตาเมืองโต๊ดและปราสาทตาควายพร้อมด้วยพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตหรือมุมใบช่องบกขึ้นไต่สวนที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเพื่อยุติปัญหาที่ชายแดนกัมพูชาไทยพร้อมประกาศกร้าวว่าเขาจะใช้กำลังทางทหารเพื่อปกป้องแผ่นดินหากไทยมีความพยายามจะละเมิดอธิปไตยของกัมพูชาโดยใช้กำลังติดอาวุธและปลุกระดมเรียกร้องให้คนเขมรทั้งประเทศรักชาติช่วยกันปกป้องการรุกรานและสนับสนุนให้กำลังใจกองทัพกัมพูชาขณะที่ในโลกโซเชียลของกัมพูชาครับเหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์เขมรครับเริ่มออกมาทำคลิป AI หลอกคนเขมรด้วยกันเองพร้อมกับโพสต์ข้อความว่าณขณะนี้กองทัพกัมพูชาทั่วทุกสารทิศกำลังยำทัพเข้าตีประเทศไทยและท่านฮุนเซนจะยึดกรุงเทพภายใน 5 ชั่วโมงเราไม่ต้องการทำสงครามแต่หากใครจะรุกรานเราเราจะเอาคืนเป็นร้อยเท่าจากคลิปดังกล่าวครับส่งผลให้คนเขมรต่างพากันดีใจแห่แชร์คลิปว่อนโซเชียลมีเดียเขมรพร้อมกับขอบคุณฮุนมาเน็ตและขอบคุณฮุนเซนและทหารกัมพูชาแต่หารู้ไม่ว่านี่คือ AI
ประเด็นต่อมา ทหารกัมพูชา ได้ละเมิดสนธิสัญญาระหว่างประเทศ ห้ามวางกับระเบิด ตามตะเข็บชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยล่าสุด มีหลักฐานพิสูจน์ชัดเจนว่า ทหารกัมพูชาได้วางกับระเบิด เป็นกับดักทหารไทย ถ้ามีการปะทะกันแล้ว ทหารไทยลุกคืบ ทหารไทยจะเหยียบกับระเบิดทำให้สูญเสียกำลังพลเป็นอย่างมาก ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า เหตุเกิดตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาคม 2568 เมื่อเช้ารัฐบาลไทยเพิ่งตื่นครับ นายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเพิ่งตื่นและออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการ ในแถลงการณ์ก็ ถ้าพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ติดตามข่าว เป็นถ้อยคำที่รักษาน้ำจิตน้ำใจกัมพูชาเหลือเกิน ทั้งที่กัมพูชาคิดจะมายึดเอาผืนแผ่นดินไทย ฮุนเซนประกาศกร้าวว่าจะยึดปราสาททุกปราสาทของประเทศไทย แต่แถลงการรัฐบาลกลับประนีประนอมเหมือนยอมเขา ทำไมต้องยอมให้ประเทศเล็กๆ มาข่มขู่ประเทศไทยที่ใหญ่กว่าด้วย และนายกฮุนมาเน็ตประกาศชัดเจนว่าจะนำข้อพิพาทกัมพูชากับไทยขึ้นศาลโลก ICJ ซึ่งในแถลงการของรัฐบาลไม่มีระบุว่าประเทศไทยไม่รับอำนาจศาลโลก เพราะมติครม.เมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2567 ชัดเจนครับ เราไม่รับอำนาจศาลโลก เพราะเราเคยเสีย เขาพระวิหารไปแล้วครับ เพราะศาลโลกนี่แหละ เพราะฉะนั้นมติครม.เมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2567 มีมติไม่รับอำนาจศาลโลก แถลงการรัฐบาลไทยเมื่อเช้านี้ ที่ออกตามสื่อมวลชนทำไมไม่ระบุไปครับ หรือเกรงใจฮุนมาเน็ตเกรงใจฮุนเซน โดยนายกแพทองธารบอกว่า ผู้ใหญ่ในรัฐบาล มีความสัมพันธ์อันดีกับกัมพูชานี่ใช่ไหมครับ ถึงยอมให้เขาข่มอยู่ทุกวันนี้ เหตุเกิดตั้งแต่ 28 พฤษภาคม 2568 เพิ่งออกมาแถลงการครับ เพื่อให้ได้รายละเอียดครบถ้วน ขอเชิญชมคลิปนี้ว่า ทหารกัมพูชาได้วางกับระเบิดและกับดัก เพื่อให้ทหารไทยไปเหยียบและเสียชีวิต อย่างไร
สมัยก่อนเนี่ยในพื้นที่ตะเข็บชายแดนทั้งหมดตั้งแต่ อุบลราชธานีไปถึงตราดเนี่ยมีการวางทุ่นระเบิดเอาไว้เยอะมากแล้วก็โดยเฉพาะ บริเวณสุรินทร์ศรีสะเกษ พระวิหารด้านเนี้ย ก็จะวางจนกระทั่งไม่รู้ว่า ตำแหน่งของระเบิดเป็นยังไงแล้วก็ทำให้เกิดการบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากเราจะเห็นว่าภาพเก่าๆของกัมพูชาเนี่ยก็จะเห็นคนขาขาดเด็กขาขาดมือขาดอะไรเนี้ยเต็มไปหมดเลย แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะมาเป็น เข้ามาขอทานตามแนวตะเข็บชายแดนตามด่านต่างๆที่สำคัญของไทยนะครับ ทีนี้ พอสถานการณ์ตรงบริเวณช่องบกมันปะทุขึ้นเนี่ย ทางกัมพูชาก็ยังคงมีระเบิดแบบเนี้ยซึ่งอาจจะได้มาจากต่างชาติ ยังคงมาใช้ ในเหตุการณ์แบบนี้มันก็เป็นการทำผิดสนธิสัญญา
ค่ะ
ทางเราเองก็ต้องประท้วงไปตามกฎหมายนะ
ในเวลาหน้าสิ่วหน้าขวานแบบนี้ มองไปทางไหนก็ไม่มีใครน่าไว้วางใจได้เลย โดยเฉพาะศัตรูตัวฉกาจอย่างทหารกัมพูชา ที่งัดทุกไม้เด็ดออกมาเพื่อจะแย่งชิงดินแดน ซึ่งอ้างว่าเป็นของตัวเองทั้งที่มันอยู่ในเขตของไทย เหตุความไม่ปลอดภัยนี้จึงเกิดขึ้นกับทหารไทยทุกคนที่ประจำการอยู่ในพื้นที่แนวเขตชายแดนไทยกัมพูชา เรียกได้ว่าต้องทำหน้าที่กันอย่างระมัดระวัง ป้องกันตัวเอง เพราะไม่รู้ว่าจะโดนตลบหลังขึ้นมาเมื่อไหร่ และแล้วเหตุการณ์ที่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นสุดท้ายก็เกิดขึ้นจริงเมื่อทางวาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารได้ระบุว่ากองทัพเริ่มแจ้งเตือนว่ากัมพูชามีการวางกับระเบิดสังหารในพื้นที่แล้วซึ่งถือว่าเป็นอันตรายต่อกำลังพลของฝ่ายไทย ทั้งนี้ในระดับนานาชาตินั้นมีอนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลหรือสนธิสัญญาออตตาวาซึ่งห้ามการใช้ระเบิดสังหารบุคคลทั่วโลกเพราะผลกระทบของทุ่นระเบิดเหล่านี้ส่งผลต่อการละเมิดสิทธิมนุษยชนและสร้างความเสียหายให้กับประชาชนจำนวนมาก โดยไทยให้สัตยาบันต่ออนุสัญญานี้เมื่อปี 1998 สิ่งที่น่าสนใจก็คือกัมพูชาก็เป็นภาคีของอนุสัญญานี้และให้สัตยาบันตั้งแต่ปี 1999 เช่นกัน ดังนั้นถ้ากัมพูชาใช้กับระเบิดสิ่งที่กองทัพไทยควรทำก็คือเก็บหลักฐานทั้งภาพถ่ายตำแหน่งที่พบรวมถึงเก็บกู้กับระเบิดเหล่านั้นและเก็บไว้เป็นหลักฐานเพื่อดำเนินการทางการทูตต่อไปเพราะแม้ว่าการละเมิดสนธิสัญญาออตตาวาจะไม่ต้องขึ้นศาลโลกหรือไม่ถูกบังคับด้วยกฎหมายระหว่างประเทศอื่นๆแต่สามารถนำไปใช้เพื่อผลในการกดดันทางการทูตได้ซึ่งปกติแล้วชาติภาคีของสนธิสัญญาออตตาวาจะมีการจัดประชุมขึ้นทุกปีที่เจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งถ้าไทยสามารถแสดงหลักฐานว่ากัมพูชาละเมิดสนธิสัญญานี้ในการประชุมก็จะสามารถนำไปดำเนินการทางการทูตตามที่เห็นสมควรต่อไปได้อย่างน้อยที่สุดก็คือการทำให้ที่ประชุมระบุว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่ละเมิดสนธิสัญญาออตตาวา
การคุยกันระหว่างเขมรสามฝ่ายเนี่ยแล้วก็มีองค์กรอันทักเข้ามาองค์กรอันทักเข้ามาก็มี สัญญาออตโตวาเข้ามาเพราะว่าการวางทุ่นระเบิดในเขตพื้นที่ ที่ได้ตกลงกันแล้วเนี่ยเป็นการผิดสนธิสัญญา ในความทรงจำของผมเนี่ยหมายถึงว่า สมัยก่อนเนี่ยในพื้นที่ตะเข็บชายแดนทั้งหมดตั้งแต่ อุบลราชธานีไปถึงตราดเนี่ยมีการวางทุ่นระเบิดเอาไว้เยอะมากแล้วก็โดยเฉพาะ บริเวณสุรินทร์ศรีสะเกษ พระวิหารด้านเนี้ย ก็จะวางจนกระทั่งไม่รู้ว่า ตำแหน่งของระเบิดเป็นยังไงแล้วก็ทำให้เกิดการบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากเราจะเห็นว่าภาพเก่าๆของกัมพูชาเนี่ยก็จะเห็นคนขาขาดเด็กขาขาดมือขาดอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะมาเป็น เข้ามาขอทานตามแนวตะเข็บชายแดนตามด่านต่างๆที่สำคัญของไทยนะครับ
อืม
ทีนี้ พอสถานการณ์ตรงบริเวณช่องบกมันปะทุขึ้นเนี่ย ทางกัมพูชาก็ ก็ยังคงมีระเบิดแบบเนี้ยซึ่งอาจจะได้มาจากต่างชาติ ยังคงมาใช้ ในเหตุการณ์แบบนี้มันก็เป็นการทำผิดสนธิสัญญา
ค่ะ
ทางเราเองก็ต้องประท้วงไปตามกฎหมายนะ เราจะได้มีหลักฐานว่าเราได้ประท้วงไปแล้วว่าทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง แล้วก็ควรที่จะ จัดการแถลงข่าวแล้วก็ บางทีต้องประจานกัมพูชาด้วยอะว่า วิธีทางแบบนี้มันเป็นการยั่วยุเป็นการยั่วยุทำให้เรา ต้องเหมือนกับ อดกั้นไม่ได้แล้วในที่สุดก็อาจจะเป็นคนที่เริ่มขึ้นก่อนแล้วมันก็จะนำเรื่องนี้ ไปฟ้องนานาประเทศ คือเราต้องฟ้องบ้างไง คือประเด็นของเราอ่ะเราทำงานการข่าวประชาสัมพันธ์นี่ช้ามากไม่รู้
ค่ะ
IO ทหารเอาเวลาไปทำอะไรอยู่นะ หรือว่า IO ทหารนี่ มีหน้าที่อื่นๆเปล่าทำไมไม่ยอมทำเรื่องแบบนี้นะครับเรื่องทำความเข้าใจ แล้วตอนนี้มันจะกลายเป็นว่า ถ้าหากเรา ไม่ยอมรับเรื่องนี้แล้วเราทำเงียบเฉยเนี่ย ในที่สุดเนี่ยกัมพูชาก็จะวางตลอดแนวแล้ว ทหารเราเองก็จะบาดเจ็บล้มตาย เพราะเราจะไม่ทำก่อนอยู่แล้วเรื่องแบบนี้นะเรื่อง
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยเราควรจะประจานกัมพูชานะ คือเราตั้งรับฝ่ายเดียวมาตลอดเท่าที่ผมเห็นนะ แล้วพอมันเกิดเรื่องอะไรกันหน่อยเนี่ยกัมพูชาก็จะโยนว่าเราเป็นคนเริ่มก่อน
อืม
เนี่ย มันก็ไม่แฟร์สำหรับทหารที่เขาปฏิบัติหน้าที่
อืม
แล้วเราเองอยู่กรุงเทพอยู่ในโลกโซเชียลแล้วก็แค่ มีแรงเชียร์เท่านั้นเองส่วนผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี้รัฐบาลก็ ดูเหมือนไม่ค่อยสนใจกับปัญหานี้นะ ก็เราก็ต้องมันจะเกิดหรือไม่เกิดเราก็ต้องทำเพราะว่า อันนี้เราก็ทำหน้าที่ของเราส่วนองค์กรเหล่านั้นจะไปตักเตือนกัมพูชาหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นหน้าที่ขององค์กรเหล่านั้นแต่ว่าเมื่อเรามีหลักฐานในนี้ครบถ้วนแล้วเนี่ย ต่อไปเขาจะมาอธิบายอะไร ที่กล่าวหาเราเขากล่าวหายากขึ้นละ เพียงแต่ว่าเราเองก็ต้องอดทนอดกลั้นต่อเรื่องนี้แล้วก็ประท้วงไปก็ได้ครับหมายถึงว่า ถ้าหากว่ารัฐบาลไทย ยังนิ่งเฉยแบบนี้ก็ในท้ายที่สุดเนี่ย ก็ควรที่จะโต้กลับไปแต่โต้กลับไปเป็นแบบผู้ดีหน่อยนึงอาจจะไปยึดปราสาทพระวิหารคืนมาเลยก็ได้นะ คือ
อืมค่ะ
หรือถ้า ก็ควรจะไปยึดปราสาทพระวิหารแล้วก็มาต่อรองก็ได้ อันเนี้ย
ค่ะ
ผมว่ามันอาจจะถึงเวลาที่ ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยหมายถึงว่าณตอนนี้เราต้องเน้นไปเรื่องสนธิสัญญาที่เราทำเอาไว้แล้วเราต้องเน้นที่ตัวบทในข้อสนธิสัญญาจริงๆว่าสันปันน้ำเนี่ยอยู่ที่ขอบหน้าผาอย่างอื่นเนี่ยมันมาทีหลังหมด คืออย่างอื่นเนี่ยมันถูกสร้างจากการที่ สนธิสัญญาฉบับนี้ และทั้งสองฉบับนี้ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสองชุด คณะกรรมการก็มาเดินสำรวจจัดทำหลักเขตแดน แล้วก็ทำแผนที่ ที่ไม่ได้เป็นที่ถูกต้องเป็นแผนที่ที่เป็นแผนที่เก๊1:200,000เนี่ย ดังนั้นเนี่ยเราต้องกลับไปยึดหลักของสนธิสัญญาแนวสันปันน้ำอยู่ที่ใดน้ำลงไปในฝั่งไหนฝั่งนั้นคือเขตแดนประเทศนั้นอย่างเช่นปราสาทพระวิหารเนี่ยน้ำตกลงอยู่ที่หน้าผาตรงสันปันน้ำขอบหน้าผา ปราสาทก็ต้องเป็นของเรา ศาลโลกจะมาตัดสินโดยใช้แผนที่โบราณมันไม่ได้แล้วยุคนี้มันยุคดาวเทียมดิจิตอลแล้ว มันก็ต้องไปเอาหลักฐานใหม่ ถามว่าไทยจะสู้ได้ไหมสู้ได้แต่รัฐบาลเราพร้อมไหมที่จะสู้กับสมเด็จฮุนเซน
อืม
อันนี้ก็ต้องไปถามว่าจะสู้ไหมถ้าสู้ก็ต้องสู้โดยวิทยาศาสตร์ไม่ใช่สู้โดยแผนที่เก๊แผนที่โบราณแบบ เขาเดินสำรวจเขาไม่ได้ใช้ดาวเทียมตอนนี้ ดาวเทียมมันชัดเจนแล้วจะรื้อคดีใหม่ก็ได้ถ้าอยากจะเล่นกันก็รื้อไปเลยแล้วก็ ทำความจริงให้มันถูกเราก็ไม่ต้องไปปล่อย ปราสาทพระวิหารให้เป็นของกัมพูชาแล้วก็ขึ้นไปยึดเลย
อืม
จะทำอย่างนั้นก็ได้นะเพื่อเป็นการ เขาเรียกว่าเพื่อเป็นการเรียกมาเจรจา มันก็ต้องใช้กลยุทธ์แบบนี้
อืม ค่ะ
แล้วก็ ใช้ดาวเทียมกันเลยก็แถลงข่าวไปทั่วโลกเลยว่าสนธิสัญญาเราบอกให้ใช้สันปันน้ำตลอดแนว เราก็ยึดสนธิสัญญาแผนที่มันเป็นแผนที่ที่มันเกิดหลัง สนธิสัญญามันไม่ได้เป็นหลักฐานชั้นต้นมันไม่ได้สำคัญเท่ากับสนธิสัญญาตามคำนิยามของสนธิสัญญาแวร์ซายที่เราและกัมพูชาไปจดร่วมกัน ว่าข้อบทในสนธิสัญญาสำคัญกว่าแผนที่
อืม อืม
เราต้องงัดแบบนี้มาแล้วเราก็ยิงดาวเทียมเลยตรงไหนเป็นสันปันน้ำ อยู่ที่ขอบหน้าผานั่นคือฝั่งเราเราก็เป็นดินแดนเราตรงไหนไม่ใช่ก็เป็นของกัมพูชาไปเราก็ต้อง fair fair frank frank สมมุติถ้ากัมพูชาบอกว่า แล้วลาวล่ะเราก็บอกเหมือนกันเราก็ทำให้ลาวเหมือนกับที่ทำกับกัมพูชาก็ได้ เพื่อมันจะได้จบปัญหานี้โดยใช้หลักวิทยาศาสตร์ภูมิศาสตร์ เอาเข้ามาเกี่ยวข้องมันไม่ใช่ใช้แต่แผนที่โบราณอย่างเงี้ย
นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า เหมือนที่ผมย้ำ ตั้งแต่ต้นคลิป ว่าประเทศไทย เหนือกว่ากัมพูชาทุกด้านในอดีตแผ่นดินกัมพูชาคือแผ่นดินไทย ไทยไปจัดตั้งรัฐบาลให้ ต้องใช้คำแรงครับว่าเขมรเนรคุณหรือเปล่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่ ใหญ่โตกว่าเขมรทุกด้านไม่ว่าจะเป็นด้านกองทัพด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคมด้านการเมือง จำนวนประชากร เป็นเพราะรัฐบาล ยุคนี้อ่อนแอ ไร้ประสิทธิภาพ ทำให้ประเทศเล็กๆอย่างกัมพูชา มาข่มเหง ประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศที่ใหญ่กว่าได้ เพราะรัฐบาลอ่อนแอไร้ประสิทธิภาพในการบริหาร เอื้อประโยชน์ให้กัมพูชาทุกด้าน ใช่หรือไม่ครับ นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า ทำไม นานาอารยประเทศเขาถึงต้องการผู้นำที่มีความเข้มแข็ง มีความรอบรู้ มีความเอาจริงเอาจังในการบริหารประเทศ ยึดผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลัก ยึดประเทศชาติและประชาชนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นหลัก เหนือกว่าประโยชน์ส่วนตน ในปัจจุบันรัฐบาลนำโดยพรรคเพื่อไทย คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรแถลงข่าวชัดเจนมาก ความสัมพันธ์ผู้ใหญ่ในรัฐบาล กับผู้ใหญ่ในกัมพูชานั้น เรามีความสัมพันธ์ด้วยดี อย่างนี้ใช่ไหมครับถึงยอมให้เขาข่มอยู่ทุกวันนี้ ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า ถ้าเลือกตั้งครั้งหน้า เลือกพรรคเดิมๆนักการเมืองเดิมๆอ่อนแอไร้ประสบการณ์ในการบริหารประเทศเราก็จะถูกข่มเหงรังแกจากประเทศที่เล็กกว่า ทำให้ศักดิ์ศรีประเทศไทยในเวทีโลกนั้น ย่อยยับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมมาชวนคิดชวนคุย พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนเลือกตั้งครั้งหน้าเลือกผู้นำที่เข้มแข็งเลือกผู้นำที่มีวิสัยทัศน์เลือกผู้นำที่ รักษาประโยชน์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เหนือกว่าประโยชน์ของพวกพ้องและครอบครัวครับวันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ